สวัสดีครับ พบกันที่มิ่งขวัญมิวสิคแอนด์สปอร์ตอีกครั้งนะครับ มาดูงานการ refret นะครับ กีตาร์ไฟฟ้าตัวนี้ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดเลยนะครับ ด้วยความตั้งใจของเขาอยากจะมาเปลี่ยน fret กับเรานะครับ แล้วก็อยากจะให้เช็คเรื่องของวงจรไฟฟ้าด้วยนะครับ มีปัญหาเรื่อง จีฮัมแล้วก็ตัว selector นะครับ พอเปลี่ยนสวิตช์แล้วมีการ จีฮัมนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราก็เลยเอามาเช็คดูนะครับ แล้วก็สรุปให้ลูกค้าใหม่นะครับว่า จริงๆแล้ว fret มันยังเหลือเยอะอยู่ เพียงแต่ว่ามันแบนเฉยๆนะครับ แล้วก็สึกนะเราสามารถ refret ได้ครับ นะครับ ก็เลยจัดการ refret ให้ลูกค้า แล้วก็เดี๋ยวเผื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ที่กำลังใช้กีตาร์แล้ว fret สึกลักษณะแบบนี้ แล้วจะตัดสินใจเปลี่ยน fret ดี หรือว่าจะ refret ดีนะครับ ก็เดี๋ยวดูในเคสนี้เป็นเคสตัวอย่าง ผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนักนะครับ เบื้องต้นก็คือเราทำการ refret ที่มันเป็นหลุมก่อนนะครับ ด้วยตัวกระดาษทรายแล้วก็ตัวขัด radiant 14 ไล่มาที่ 12 หลังจากนั้นก็ทำการ ขัด fret ให้มันกลมนะครับ ตรงนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอาเทปมาแปะ เอาไว้นะครับ เพื่อ ป้องกันไม่ให้ fretboard หรือ fingerboard เนี่ยมันถลอกได้นะครับ เนื่องจากเครื่องมือเนี่ยบางทีเราฝนนะครับ ถูไปถูมาเนี่ยอาจจะฉลับลงไปที่ fingerboard ได้นะครับ หลังจากที่เรา ขัดแล้วก็แต่ง fret ให้มันกลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาขัดหยาบก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้เป็นขนแกะแล้วก็ ตัวไขวานนะครับ ในการ ขัดเพื่อที่จะให้ เนื้อ fret ที่มัน เป็นรอยขูดจาก ตัวตะไบนะครับ เพื่อที่จะให้มัน เกลี้ยงเก่ามากขึ้นนะครับ ลักษณะในการทำงานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับกีตาร์ไฟฟ้าจะง่ายกว่ากีตาร์โปร่งนะครับ เพราะว่าถอดคอออกมาขัดได้แบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะ control ได้ง่ายเลยครับ ขัดออกมาแล้วก็จะมันวาวแบบนี้เลยครับ แล้วก็มาทำการขัดละเอียดนะครับ ด้วยน้ำยาขัดนะครับ ตัวนี้ก็ ลอก เทปออกได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรื่องของการขัด fret เนี่ยเรียบร้อยใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยน fret นะครับ นี่ครับ ให้ดูงาน จากเฟดแบนๆนะครับ เฟดที่สึกมากๆนะครับ ถ้าเกิดเนื้อเฟดยังเหลือนะครับ ทางร้านก็จะแนะนำให้รีเฟดซะก่อนนะครับ เฟดกลมทุกตำแหน่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ยาวๆอีกนะครับ ตัวนี้ก็เทียบเท่ากับเฟดใหม่เลยนะครับ ความมนความวาวของเฟด ลบคมเฟดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีสะดุดมือแน่นอน ในส่วนต่อมาเป็นการประกอบคอกีตาร์กับเข้ากับ body นะครับ จะสังเกตดูว่า ตำแหน่งน็อตเนี่ยผมจะไม่ถอดออกนะครับ ก็จะคว่ำ body กีตาร์ไว้อย่างนี้เลยนะครับ น็อตทุกตัวจะต้องกลับคืนตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับ งานส่วนที่2นะครับก็เป็นเรื่องของการเช็ค ภาคไฟฟ้านะครับ ตัว selector ที่ลูกค้าแจ้งว่ามีปัญหา ตัวนี้ผมก็สังเกตดูตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ว่ามันมีเขาเรียกว่าเป็นคราบรอยตะกั้นนะครับ เหมือนกับโดนน้ำโดนความชื้นนะครับ ภายนอกไม่มีอะไรนะครับ สายตัวนี้หลุดนะครับนี่ อันนี้คงจะเป็นตรงนี้แหละที่เป็นสาเหตุที่ว่ามันมีความไม่เสถียรของภาคไฟนะครับ ก็มีเสียงจีฮัมนะ สายไฟอาจจะเหลือน้อย แล้วก็ภายในนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีขี้ตะกั้นนะครับ ก็คือเป็นคราบสนิมนะครับ เนี่ย ตัวหน้าสัมผัสของคอนแทคตรงนี้นะครับเนี่ย มันจะมีอยู่ด้านในอีกชุดหนึ่งนะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ด้านในนะครับ จะเป็นลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ของเราก็ทำการเป่าฝุ่นนะครับ ถ้าเกิดได้เปิด ภายในแล้วก็จะทำการเป่าฝุ่นเคลียร์คราบ พวกฝุ่นพวก มีแม้กระทั่งหยากไย่นะครับ ไม่รู้ว่า แมงมุมหรือว่าแมลงเข้าไปได้ยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ทำการล้างนะครับ ล้างหน้าสัมผัสด้านนอกนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ด้านในเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเราขัดไม่ดีเนี่ยไอตัวคอนแทคเนี่ยมันอาจจะล้มได้ แล้วก็ใช้วิธีการสอดตัวแปรงขัด แล้วก็ทำการโยกสวิตช์ เพื่อที่จะให้ ตัวหน้าสัมผัสนี่มันถูกับแปรงของเรานะครับ ตัวนี้ก็คือยังลงน้ำยาอยู่นะครับ เป็นใช้ทินเนอร์นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเป่าให้แห้งแล้วก็เคลือบนะครับ กันสนิมให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ภายในนะครับ รับรองเลยว่าสะอาดเอี่ยมนะครับ ส่วนใหญ่แล้วพวก อุปกรณ์ไฟฟ้าถ้าเกิดมันโดนความชื้นมันจะมีปัญหา เรื่องของคราบ สนิมนะครับมาเกาะแล้วก็สัญญาณมันเดินไม่สะดวกมันก็ทำให้เกิดเสียงจี่ฮัมได้นะครับ ตัวนี้ก็บัดกรีนะครับสายกราวนะ เส้นสีดำที่มันหลุดไปนะครับตัวนี้ก็จัดการ บัดกรีกลับคืนตำแหน่งเดิมให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของภาคไฟฟ้าก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับบัดกรี ในตำแหน่งสายกราวให้ใหม่นะครับ หน้าสัมผัสของ selector เขาสกปรกนะครับทำความสะอาด หน้าสัมผัสนะครับแล้วก็ทำความสะอาดรูแจ็คนะครับตรงนี้เป็นงานพื้นฐานที่เราจะต้องจัดการให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ในเคสนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ย เคยไปเปลี่ยนเฟดจากที่อื่น มาก่อนนะครับแล้วก็ พอเฟดมันสึกก็เลยอยากจะมาเปลี่ยนกับเรานะครับ ก็ขั้นตอนของการทำงานไม่เหมือนกันนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิด เฟดของกีตาร์เนี่ย มันเหลืออยู่น้อยนะครับ จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแต่ถ้าเกิด ดูแล้ว เนื้อเฟดมันยังเหลือเยอะนะครับ เราก็ประหยัดงบได้เยอะนะครับ เรื่องของการรีเฟดแล้วถ้าเกิดรีที่มิ่งขวัญนะครับเฟดทุกตัวจะกลมนะครับเฟดทุกตัวจะกลมนะครับเพื่อที่จะได้เล่นง่ายดันสายง่ายครับตัวนี้จริงๆแล้วเฟดตัวเนี้ยลูกค้าเนี่ยมาเลือกกับเราละ นะครับเฟดเรามีเลือกให้ทุกเบอร์นะครับอะไหล่มีทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก selector หรือว่าเป็นพวก pot volume นะครับอะไหล่มีทุกชิ้นครับ ก็เพียงแต่ว่าเรา เช็คดูแล้วนะครับ มันไม่ได้เสีย เช็คดูแล้ว สามารถที่จะ refret ได้นะครับมันก็ประหยัดงบได้อีกเยอะนะครับ เรื่องของการ set up นะครับ แล้วก็เช็คให้อย่างดีนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางนะครับให้กับ สมาชิก ที่จะตัดสินใจในการ refret หรือเปลี่ยนเฟดดีนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ